แล้วก็เรียงนี่ได้ใส่อิฐได้ประมาณ เก้าหมื่นก้อน
สวัสดีค่ะพบกับรายการทุ่งแสงตะวัน วันนี้จะพาไปโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ ที่จังหวัดราชบุรีนี่นะคะเขามีเครื่องปั้นดินเผาที่มีชื่อเสียงหลายอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งโอ่งราชบุรีมีชื่อเสียงไปทั่วเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้พูดเรื่องโอ่งเป็นการปั้นดินเผาอีกชนิดหนึ่งนั่นก็คือ อิฐค่ะ โรงอิฐโรงนี้อยู่ที่บ้านบางตะโนดอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีเป็นโรงอิฐที่น่ารักมากๆเลยจนอยากจะแนะนำให้รู้จัก ที่จังหวัดราชบุรีมีสวนที่ร่มครึ้มด้วยพืชพันธุ์ผลไม้นานาชนิดแห่งหนึ่ง เป็นสวนที่มีความพิเศษ เพราะมีโรงอิฐเก่าแก่อยู่ในสวน เตาเผาอิฐนี้เป็นของตระกูลประชุมศรี ทำอิฐมา สี่สิบ ปีแล้ว ตั้งแต่สมัยคุณปู่คุณย่าของเด็กๆ สร้างเนื้อสร้างตัว สร้างครอบครัวค่ะ
ป้าป้อมอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงนู้นไง
ไปหาป้าป้อมกัน แต่ป้าหญิงเดินตามไป
ปั้นดินเป็นอิฐดิบ ตากเรียงไว้กลางแจ้ง ในที่ร่มลมโกรกก็ได้ เพื่อให้อิฐแห้ง
ซื้อสาลีเรื่อย
เออได้เลย อ่าอ่าน้ำมนต์ค่ะ
บางวันแตงโมกับน้ำมนต์ก็มาช่วยงานป้าป้อม ฤดูหนาวอย่างนี้ทำงานสบายไม่เหนื่อยเลยค่ะ
มันแห้งยังลูก
ยังค่ะ
นะอ่าอ่าอ่าจะได้เตี้ยติดติดอ่านี่ถ้าถ้ามันติดลูกถ้ามันติดทำอย่างนี้นะนี่ขึ้นอย่างนี้แต่ถ้าไม่ติดอ่ะลองสิ เออ นะติดไหมอย่างนี้ติดนะ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวป้าช่วยหยิบ นะป้าแห้งกันดีกว่า เอาใครทำเสร็จก่อน พอยัง
พอแล้ว ตากเอาไว้ สามวันสามคืนค่ะ หลังจากนั้นก็ เอาไปเผาค่ะ เผาตรงนู้นค่ะ
ก้อนอิฐดิบที่แห้งแล้วทั้งหมดนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือจะต้องนำไปเผา เด็กๆมาช่วยงานเป็นลูกมือป้าป้อม แตงโมกับน้ำมนต์ได้เรียนรู้และลงมือทำอิฐเองตามประสาเด็ก ป้าป้อมอยากให้ลูกหลาน รับรู้และรู้จักการงานอาชีพที่เลี้ยงดูสมาชิกทุกคนในครอบครัวมาหลายรุ่น งานไม่ยากแต่ใช้เวลาก้มๆเงยๆยกขึ้นยกลงจนป้าป้อม บ่นปวดหลัง เด็กๆมาช่วยแบ่งงานแบ่งเบาคุณป้าค่ะ
ช่วยป้ารถเดียวก็พอแล้ว
ไม่รู้ ก็ไปก่อ
เข็นอิฐไปไหนเข็นอิฐไปไหน
เข็นอิฐไป
ไปไว้ที่ไหน
ที่เตา
ไว้ที่เตา อืม อ่าใส่ตรงนี้ให้ป้าได้ลูกมันจะได้ไม่หยกเหยกใส่หนูใส่ตรงนี้ได้ลูก แล้วมันเอามาใส่ตรงนี้ลูก อ่าใส่ให้เต็มเลยแถวเดียวนะไปเดี๋ยวจะได้ไปเตาแล้วลูกไป อ่าไปเอามาอีกลูกไป มาใกล้แล้ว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 
ขนอิฐใส่รถเข็น เข็นไปรอบแล้ว รอบเล่า เด็กๆบอกว่า ขนอีกหลายรอบ หลายวันเลยล่ะค่ะ กว่าจะได้อิฐเต็มเตาเผา
เตาแบบนี้นี่ลูกทรงอะไรอะ
อิฐนี้เรียกว่าอิฐมอญ อิฐทุกก้อนทำจากดินเหนียวที่ขุดในบริเวณบ้านและสวน ถือเป็นดินเหนียวคุณภาพที่ดีของจังหวัดราชบุรี
นั่นป้าทำขาให้ตรงนี้มา เอาเนี่ยเดี๋ยวป้าทำขาให้มันจะได้วางต่อได้ แล้วก็เรียงนี่ได้ลูกเนี่ยเรียงตรงนี้ได้
เตาเผาอิฐที่บ้านแตงโมน้ำมนต์เรียกว่าเตาทรงเจดีย์หรือทรงโดม มีปล่องควันระบายอยู่ข้างๆ บรรจุอิฐได้เตาละประมาณ หนึ่งแสนก้อน ปากเตาเผาอิฐเป็นประตูที่เปิดให้คนเข้าไปจัดเรียงอิฐได้อย่างสะดวกสบายค่ะ
อ่าใส่ตรงนี้ให้ป้าได้ลูกนั่นแหละวางแล้ววางให้เสมอนะลูกไฟมันจะได้วิ่งดีๆ วางให้ตรงนะ อ่ามาป้าทำให้ อ่าต่อเลยลูก ตรงเปล่า น้ำมันตรงเปล่า อ่ะพี่โมตัดให้ตรงสิลูก โมรู้ไหมลูกว่าเตาหนึ่งเนี่ย ใส่อิฐได้กี่ก้อนลูก
ไม่รู้
ใส่อิฐได้ประมาณเก้าหมื่นก้อน ถ้าถ้าเป็นเตาใหญ่ก็ได้แสนก้อนลูก เตานี้เป็นเตาเล็ก แล้วเผาอะลูก รู้ไหมเผากี่วันลูก
สามวันสามคืน
เออสามวันสามคืนใช่ละ
ต้องรอหายร้อนได้ค่ะ
เออกี่วันลูกวะ กี่วันลูก
วันเดียว
วันเดียวเป่าพัดลมเอาจ้ะ ถ้าร้อนถ้าถ้าหายร้อนธรรมชาติก็ธรรมดาก็ประมาณสามสี่วันอันนี้เวลาเราเร่งเราก็ต้องใช้พัดลมช่วย เป่าพัดลม
ใกล้เสร็จแล้วค่ะ เก่งมากเลย ทั้งพี่แตงโมและน้องน้ำมนต์
แตงโม น้ำมนต์รู้ไหมลูกฝ่าจะเป็นอิฐก้อนฝ่าจะเราจะขายได้เนี่ยเราต้องทำอะไรกันบ้างอันดับแรกทำไงลูก
เอาไปโม่
เอาอะไรมาโม่ลูก
เอาดิน
เอาดินมาโม่ แล้วต่อไปทำไงลูก
เอาไปตาก
ทำไมต้องตากอะลูก
ให้มันแห้ง
เออตากให้มันแห้งเวลาเผาแล้วมันจะได้ไม่แตกใช่ไหมคะ
ใช่
เออแล้วเราก็ตากตากแห้งเสร็จเอาเข้าเตาแบบนี้นะ แล้วเราทำอะไรต่อเวลาเข้าเตาเสร็จเนี่ยฮะ
ใส่ถุง
เผาก่อนสิลูก
เผาเตา
เออเผาเตาเผาอิฐก่อน เผาเสร็จแล้วค่อยถึงจะใส่ถุงใช่ไหมใส่ถุงแล้วก็เอาไปขายกลายเป็นอิฐสีแดงๆเลยข้างหลังหนูนั่นไงลูก ดินเรามาจากในสวนไงลูก ในสวนมะพร้าวเรานี่แหละดินเราก็ขุดดินมาทำอิฐ แล้วก็ปลูกมะพร้าวไปด้วยจะได้มีมะพร้าวให้หนูกินไง เราจะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเก็บมะพร้าวแล้ว อ่ะไป
ลูกๆหลานๆเตาอิฐบางตะโนด รู้ดีว่าแต่ละขั้นตอนในโรงอิฐต้องใช้ทั้งแรงและเวลาต้องช่วยกันค่ะ
เดี๋ยวไปดูพี่แขก
เรียงกันใช้เวลาอาทิตย์หนึ่งค่ะ
หลัง
นานอยู่ แล้วหลังจากนั้นก็แล้วก็เอาไปเผาค่ะ เผาสามวันสามคืนค่ะ
นาน
แล้วก็เอาพัดลมเป่าค่ะ แล้วก็เอาใส่ถุงค่ะ ก็ไปขายค่ะ
งานในโรงอิฐนั้นช่วงเช้าถึงเที่ยงช่วยกันเรียงอิฐเข้าเตาเผา ในช่วงบ่าย โม่ดิน รีดดิน ทำก้อนอิฐ เป็นอย่างนี้ทุกวันทุกวันมา สี่สิบ ปีแล้วค่ะ
ป้าปอม มาเอาดิน
แตงโมกับน้ำมนต์ขอแบ่งดินจากพี่ๆมาปั้นดินเล่นกันค่ะ
ให้เต็มก่อนลูกอ่ามาบอกพี่โจขอดินหน่อย อ่ารับไป อ่าพี่โมด้วยพอป่ะ พอป่ะ
หลานสาวเตาอิฐบางตะโนดอยู่กับดินมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยจะปั้นดินเป็นอะไรบ้าง
ปั้นอะไรลูกวันนี้
จะปั้นตุ๊กตา ปั้นบ้านให้กระรอก
อ่าปั้นบ้านให้กระรอกอ่าป้าดินมาให้ด้วย
ราชบุรีเมืองโอ่งได้ชื่ออย่างนี้จากการทำโอ่งน้ำโอ่งมังกรต่างๆขายไปทั่ว เพราะราชบุรีมีดินเหนียวดีๆมาผลิตเครื่องปั้นดินเผาโอ่งอ่างถ้วยชามรามไห และอิฐสร้างบ้านค่ะ แหล่งดินเหนียวในจังหวัดราชบุรีหลักๆมีสามแหล่งด้วยกันคือดินเหนียวทุ่งสมถะอำเภอโพธาราม ละแวกบ้านของแตงโมน้ำมนต์ ดินเหนียวทุ่งอรัญยิกอำเภอเมือง ดินเหนียวทุ่งหลวงอำเภอปากท่อราชบุรีค่ะ
ตุ๊กตาอะไรคะตัวอะไรคะ
ตุ๊กตาคน
ตุ๊กตาคน อ่า มันเป็นช้างอะไรลูก
ช้างดำ
อืมแล้วนี่ช้างผู้ชายช้างผู้หญิง
<laughs> ช้างผู้ชาย
แล้วมีงายัง
ยังไม่ได้ทำ
เออ นี้แล้วก็ทำงี้ลูก สมมติถ้าตากแดดเนี่ยเจอแดดร้อนๆเดี๋ยวช้างจะแตกงาจะแตก เดี๋ยวเราผึ่งไว้ในร่มแห้งเมื่อไรแล้วก็เอาเข้าไปเตเตาฝากพี่เขาเผานะ
โอ้ยอย่าไปแปะมันสิ
เอ้ยไปแปะมันก็ได้
นี่ได้แล้ว
อ่าไป
อียักษ์ จะเป็นยีราฟอะไรก็คนแล้วก็มีน้อง
มีน้องอันนี้น้องอะไรลูก ผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
ผู้ชายเนี่ย
เนี่ยสมัยก่อนป้าตอนป้าเล่นน่ะป้าก็เล่นดินเหนียวอย่างเงี้ยแหละลูก สมัยเด็กๆอ่ะ ป้าไม่มีหรอกดินน้ำมันอ่ะสมัยก่อนดินน้ำมันแพงหายากมากด้วยต้องไปโรงเรียนถึงได้เล่นป้าช่วยถือเฉยๆก็ได้
น้องน้ำมนต์ปั้นยีราฟคอยาวน่ารักจริงๆค่ะ
ช้างตัวผู้
เพราะว่า
เพราะมีงา คนขี่หลังช้างเป็นผู้หญิง แต่ก่อนหนูปั้นช้างตัวใหญ่กว่านี้
ดินเหนียวทำอิฐเป็นดินเหนียวปนทรายเด็กๆบอกว่าเอามาปั้นตุ๊กตาได้เหมาะมือมากเลยค่ะ
ดีค่ะ นิ่ม นิ่มกว่าดินน้ำมันค่ะ แล้วก็ละเอียด ปั้นง่ายค่ะ ตัวแล้ว
เออได้อีกตัวแล้วสาม
อันนี้เป็นน้องของตัวนี้
ผึ่งลมไว้ให้แห้งก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาเข้าเตาเผา ช้างสามเชือก ยีราฟ และพี่ๆน้องๆตุ๊กตาทั้งหลาย
ไปเดี๋ยวเอาเข้าเตาลูกไป
พอเรียงอิฐเต็มเตาแล้วก็จะปิดประตูเผา เข้าเผาอิฐกัน สามวันสามคืนค่ะ ในอุณหภูมิประมาณ เจ็ดร้อยถึงเก้าร้อย องศาเซลเซียสค่ะ หลังจากนั้นก็ต้องรอให้อิฐเย็นตัวสนิทใช้เวลาอีกประมาณ ห้า วัน บ้านคนทำอิฐสร้างด้วยอิฐจากเตาเผาของตนเอง ทั้งอิฐมอญและอิฐประดับ สวยงามแข็งแรงทนทานค่ะ ส่วนท้องร่องสวนมะพร้าวที่เห็นอยู่นี้นะคะ เกิดจากการขุดดินเหนียวไปทำอิฐนั่นเอง มะพร้าวสวนนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอม หวานชื่นใจเด็กๆชอบมากค่ะ
ที่เราปลูกมะพร้าวนี่เพราะอะไรรู้ไหมลูก
ไม่รู้
ฮะไม่ใช่ป้าชอบมะพร้าวนะแต่เพราะว่าเราขุดดินไปทำอิฐแล้วคราวนี้เวลาแทนที่เราจะขุดเป็นบ่อขยะน่ะมันก็ที่เราก็จะเสียเปล่าใช่ไหมลูกเราก็ขุดแล้วก็ทำสวนอย่างนี้เลยแล้วก็ปลูกมะพร้าวปลูกนู่นปลูกนี่เราจะได้กินได้แต่ทุกวันนี้เราก็ได้ขายด้วยเห็นไหมลูกมะพร้าวนะมันก็มีประโยชน์ของเราเป็นอินทรีย์จ้ะแล้วก็ไม่ใช้เคมีไม่ใช้ยาอะไรทั้งนั้นค่ะเพราะว่าทำอยู่ภายใต้มาตรฐาน พี จี เอส ของจังหวัดราชบุรีที่สวนน่ะใช้ระบบนิเวศพึ่งพาธรรมชาติพึ่งพาตัวเองทั้งหมดจ้ะใช้เกลือใช้ขี้ไก่ใช้วัสดุจากธรรมชาติทั้งหมดแล้วมันก็ดีต่อคนทำดีต่อคนกินดีต่อครอบครัวด้วยจะเก็บอะไรกินแล้วก็กินได้เลยไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะมียามีอะไรเคลือบอยู่อะสบายสบายไหมลูก
สบาย
เวลาจะกินฝรั่งต้องล้างก่อนไหมฝรั่งบ้านเราอะ
ไม่ล้าง
ไม่ล้างเลยกินเลย
เอาเข้าปากเลย
แล้วกินมะพร้าวต้องล้างไหมฮะ
ล้าง
<laughs> ไม่ต้องล้างแค่ปอกเฉยๆไปอ่ะไปอ้าวน้ำมนต์ให้พี่โมด้วยอ่ะหนูกินก่อนหวานไหม
หวาน
หวานหวานแล้วไงสดชื่นมาลูก
สดชื่นหวานอร่อยมากเลย
เออ เออสดชื่นหวานอร่อยมากเลย
หลานสาวเตาอิฐบางตะโนด
อ่า
โชคดีที่ได้อยู่ในสวนที่สดชื่นรื่นรมสมถะและสุขสบาย
ใครจะเอาฝา
โพธาราม เมืองเก่าเมืองเกษตรกรรม ยังมีอะไรดีๆอีกมากมายมาให้สัมผัสค่ะ
ดีค่ะ ที่บ้านเราเย็นสบายค่ะ อากาศเย็นบริสุทธิ์ค่ะ หนูช่วยเก็บพริกไทย แล้วก็ช่วยกวาดบ้านถูบ้านค่ะ ช่วยทำสวนค่ะ เตรียมของหนูช่วยเอาของขึ้นรถค่ะ ทำโรงอิฐเล็กๆอย่างเรา ยกไม้ค่ะ ไม่เหนื่อยค่ะ
ใครจะกินน้ำอ่ะ
ถ้ามาเที่ยวสวนเราจะเห็นสัตว์แล้วก็เห็นพืช เห็นต้นไม้ แล้วก็เห็นต้นมะพร้าวค่ะ ได้กินน้ำมะพร้าว ได้เห็นอิฐค่ะ เห็นคนทำอิฐค่ะ เผาอิฐแล้วก็โม่อิฐแล้วก็ ยกอิฐค่ะ
เป็นโชคดีของทั้งแตงโมและน้ำมนต์ที่ได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆในชุมชนตนเองในบ้านของตัวเองแล้วก็เรียนรู้จากผู้ใหญ่ด้วย ไม่ใช่เฉพาะเรื่องอิฐและเรื่องมะพร้าวยังมีเรื่องสวนเรื่องการวางผังเรื่องอนาคตที่เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆอีกมากเลย นี่เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจในการปรับตัวแล้วก็การเรียนรู้แบบใหม่ๆในโลกยุคปัจจุบันนะคะ พบกับรายการทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ